บีบขากูทำไมเนี่ย
อะไรกันเนี่ย
อะไรกัน
อะไรกันเนี่ย
เอามึงบีบขาอยู่นั่นน่ะเป็นอะไรเนี่ย
เก่งไงเก่ง
เออบีบ
เก่งอะไร
เสียว
ครับ
มองเล็บเหรอครับ
ชอบเล็บสวยครับ
อย่างนี้สวยไหมคะ
สวยครับแพทครับเนียบครับ
มาดู เดี๋ยวนะคะ
แหวนแต่งงานเม็ดเบ้อเร่อเลย
ให้ดูมือ
โอ๊ยให้ดูมือ
และสาบานได้ว่าเนี่ยมือนะไม่ใช่เท้า
เขาเขาเวลาเราดูไม่ดีเขาก็บอกเราเหมือนกันแบบยังบอกอเล็กเลี้ยงไว้เยอะเอาออกบ้าง
เลี้ยงอะไร
อะไร
หมาในป่า
ว้าย
โอ้สุดยอด
ทำไมคะเขาเขามีอะไรดีกว่าแพทณปภาคะ
ไม่โมโหนะคะไม่บอก
อะไรนักหนาล่ะเขาสวยครับผม
เออ
แล้วก็น่ารักด้วย หมวยหมวยมันสเปคผม
อ๋อ
ปั้นจั่นเขามีความเป็นโรคจิตนิดหน่อย
เห็นด้วยค่ะ